สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สั่งเฟอร์นิเจอร์เหรอคะคุณลูกค้า ได้เลยค่ะ เออ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
คุณคะ คุณทำตังหล่นค่ะ
จริงด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆ เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันให้ รับไว้สิคะ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะ
สวัสดีค่ะ มาทานอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันกับพี่มาทานอาหารค่ะ
งั้น เชิญเลือกที่นั่งได้เลยนะคะ
น้องครับ ผมขออาหารที่ไม่เกิน100 บาทได้ไหมครับ คือ พอดี ผมมีเงินอยู่100 บาทอะครับ ขอเป็น เย็นตาโฟธรรมดาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาเย็นตาโฟทะเลพิเศษแค่ถ้วยเดียวนะคะ
ได้ค่ะ ลูกค้า จะรับเป็นเย็นตาโฟธรรมดาเหมือนเดิมไหมคะ
เออ ครับขอเป็นเย็นตาโฟธรรมดาครับ
เอาพิเศษมาเลยค่ะ เร็วสิคะวันนี้พี่อุตส่าห์พาหนูมาเลี้ยงเลยนะคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าจะเปลี่ยนเมนูไหมคะ
ครับ ไม่ละครับเอา ตามน้องสาวผมเลยครับ
ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ เย็นตาโฟพิเศษมาแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ทานก่อนเลยค่ะ
หนูกินก่อนเลย
พี่ทานก่อนเลยนะคะ
ไม่ หนูกินก่อนเลย เนี่ย เย็นตาโฟทะเลเนี่ยเป็นของโปรดหนูเลยนะหนูกินเลยสิ
พี่คะ พอดีว่าหนูมีงานที่ต้องทำอะค่ะ พี่กินก่อนเลยนะ เดี๋ยวหนูมารับพี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน คุณคะ นี่คุณไม่รู้เหรอคะ ว่าพี่ชายคุณน่ะ เขาต้องลำบากหาเงินมากขนาดไหน ทำไม คุณถึงทำแบบนั้นกับเขาล่ะคะ
พี่คะ น่ากินจังเลยอะ หนูอยากกินค่ะพี่
ได้สิ
ซื้อไก่จ้อค่ะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่คะ หนูซื้อมาแล้ว กินด้วยกันนะคะ
พี่ไม่ค่อยหิวอ่ะหนูกินเลย
พี่มักจะซื้อของให้ฉันกิน โดยที่พี่เองก็ไม่มีตังค์ แล้วพี่เองก็ไม่เคยบ่นหิวให้ฉันได้ยิน ฉันรู้ว่าที่พี่ทำทุกอย่างก็เพื่อฉัน ถึงแม้ว่าพี่จะต้องอดก็ตาม วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ค่ะ ฉันเลยอยากให้พี่ฉันได้ทานอาหารมื้อนี้
แล้วทำไมเมื่อกี้ที่เธอเก็บเงินได้ทำไมถึงไม่เอาไปเลยล่ะ
ถ้าฉันเอาไป ก็เท่ากับว่าฉันขโมยเงินของคุณสิคะ พ่อแม่เคยสอนว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะนี่ ฉันให้ เอาไปซื้อข้าวนะ ถ้าอยากจะกินอะไรเนี่ย ก็สั่งได้เลย
เงินนี่มันมากเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันไม่ได้ทำงานให้คุณ จะรับเงินของคุณไว้ได้ยังไง
เงินเนี่ย ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนทำความดี เธอเก็บเงิน แล้วก็มาคืนให้ฉัน เงินเนี้ย ถ้าเธอไม่เก็บมาคืนให้ฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะได้เงินคืนหรือเปล่า เธอซะว่าฉันให้รางวัลเธอแล้วกันนะ รับไว้สิ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมีอีกเรื่อง นี่เป็นนามบัตรของฉัน พอดีบริษัทของฉันเนี่ยเปิดสาขาใหม่ ต้องการพนักงานเพิ่ม ถ้าเธอกับพี่ชายเธอสนใจไปหาฉันตามที่อยู่บริษัทนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
เธอกลับไปหาพี่ชายเธอเถอะ
นี่หมึกกรอบของโปรดหนูเลยนะอ่ะอ้ำอร่อยไหมกินเยอะๆนะนี่ก็ลูกชิ้นค่อยกินนะอร่อยไหม